สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ The Sense Pinklao ค่ะ และวันนี้นะคะ ร้านที่เรามากินกันก็ต้องเป็น Copper Buffet ค่ะ ก่อนอื่นก็รับบัตรกันก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ให้เจ้าหน้าที่สแตมป์บัตรให้ในร้านอาหารนะคะ ไม่เสียค่าที่จอดรถนะคะ ร้านอยู่ชั้นสองนะคะ จอด สอง บี ใกล้สุด แต่ว่าไม่ค่อยมีที่จอดนะคะชั้นนี้ คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน ร้านอยู่ชั้นสองนะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็ต้องมารับเบอร์โต๊ะกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปนั่งรอคิวเรียกเข้าตามเบอร์โต๊ะค่ะ อันนี้เรามาช้านะคะทุกคน เข้าไปกันเกือบหมดแล้วค่ะ โอ้ใหญ่จัง ร้านใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ที่นั่งเนี่ยจาก สองร้อย ที่เป็น สี่ร้อย ที่เลยค่ะ จะมีโซนกดน้ำบริการตัวเองกระจายตัวอยู่นะคะ ส่วนโซนน้ำไนโตรเนี่ยจะมีแค่จุดเดียวค่ะ
ถึงโต๊ะแล้วค่ะ ข้างใน
อาหารเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสอง part นะคะ part แรกก็คือเป็นส่วนที่ไปรับที่ station ได้เลยค่ะ และแน่นอนค่ะ signature ของ Copper จะต้องเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลและครัวซองค่ะ รอบนี้นะคะ รสชาติของซุปยังทำออกมาได้ดีเหมือนเดิม เข้มข้น กลมกล่อม หอมกลิ่นทรัฟเฟิลคลุ้งกระจายไปทั่วปากค่ะ ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเข้มข้นขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ที่แอบผิดหวังคือน้องครัวซองค่ะ รอบนี้ไม่กรอบเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปหาของเด็ดกันค่ะ เดินผ่านตรงบริเวณไนโตรบาร์ซึ่งจะมีอยู่แค่จุดเดียวนะคะ แล้วก็น้ำอร่อยต่างๆยังมีอยู่กันครบค่ะ เชียร์ให้มาลองชิมชามะนาวนะคะ รสชาติสดชื่นมากค่ะ และนี่คือ Grill and Smoke Station นะคะ เรามาตามหาลิ้นวัวชูวีและเนื้อใบพายออสเตรเลียรมควันกันค่ะ อันนี้จะเป็น Smoky Pork Rib นะคะ ซึ่งจะต้องไปสั่งที่บริเวณ a la carte Station ค่ะ อันนี้เขาเอามาโชว์ให้ดูเต็มๆตาเฉยๆ
อันนี้คืออะไรนะคะ
อ่านี่เป็นเนื้อใบพายครับ อันนี้เป็นลิ้นวัวซูวีครับ
ลิ้นวัวชูวีนะทุกคนเราให้เป็น number one สำหรับอาหารมื้อนี้เลย คือมันกัดแล้วมันนุ่ม มันเด้ง มันกรึบ ยิ่งจิ้มกับเกลือที่เขาเหยาะมาใกล้ๆ มันยิ่งดึงรสชาติออกมาค่ะ อร่อยมาก อีกอันนึงคือใบพายออสเตรเลียรมควันนะคะ กลิ่นหอมของการรมควันของเครื่องเขามันดีมาก ต้องลองเลยค่ะอันนี้ recommend
เอาปลาหมึกสองกุ้งสองแล้วก็เอาหนวดปลาหมึกทอดอีกสอง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อันนี้เมนูใหม่นะคะ เป็ดตุ๋นอยากลองค่ะ นุ่มมากแต่แอบหวานไปนิดนึงค่ะ อันต่อไปเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ค่ะ รสชาติเข้มข้น ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ ใครอยากเหยาะปูเพิ่มแบบเราขอเขาเพิ่มได้นะคะ อันนี้เมนูใหม่ต้องลองนะคะทุกคน ข้าวซอยค่ะ แก้มวัวตุ๋นออกมาได้นุ่มแล้วก็เด้งกำลังดี น้ำซุปเข้มข้น ไปลองกันค่ะ ต่อไปเป็นโซนซาชิมินะคะ จริงๆก่อน renovate เนี่ยคิดว่ามันหายไปหลายอย่างพอสมควร แต่ว่ากลับมารอบนี้มีกุ้งแดงแล้วค่ะ อีกอันนึงที่แนะนำก็คือหอยโฮตาเตะฮอกไกโดนะคะ สองอย่างนี้ตัวใหญ่สดแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ เมนูใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอีกอันเป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ ตัวใหญ่สดแล้วก็ดองมาได้เค็มกำลังดี กินคู่กับสาหร่ายอร่อยมากค่ะ จะเป็น part ที่ต้องสั่งอาหารที่ station แล้วรอไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะคะ โดยจุดที่เราจะไปสั่งเนี่ยจะมีป้ายสีป้ายเนี่ยค่ะวางเรียงอยู่นะคะ อันนี้ pork ribs นะคะ จุดเด่นของมันเลยเนี่ยคือความหอมแล้วก็ความกลมกล่อมของรสชาติค่ะ อาจจะไม่ได้เปื่อยยุ่ยเหมือนที่แอบคิดไว้ตอนแรกค่ะ และนี่คือสเต็กแกะทีโบนซอสชิมมี่ชูลี่โยเกิร์ตที่เราขอแนะนำให้ทุกคนมาทานกันให้ได้นะคะ จริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ได้ชอบกินเนื้อแกะอะไรขนาดนั้นค่ะ แต่สิ่งนี้ค่ะตอนที่กัดเข้าไปอะค่ะ ตอนที่โดนมันนะคะ มันกรึบ มันหอม มันเป็นรสสัมผัสที่แบบว่า อืม อร่อย อยากให้ทุกคนมาลองกันค่ะ ใครชอบหอยเชลล์ก็อย่าลืมสั่งจานนี้กันค่ะ เวลาหอยเชลล์ไปโดนไฟนิดๆนะคะ มันก็จะมีความแน่นขึ้น หอมขึ้น ส่วนตัวแล้วชอบมากกว่าหอยโฮตาเตะอีกค่ะ พาสต้านะคะ ก็เป็นอีก part หนึ่งที่มีให้เลือกเยอะมากๆค่ะ อันนี้ได้น้องพนักงานแนะนำมานะคะ ส่วนตัวแล้วแอบว้าวเหมือนกันค่ะ เป็นเหมือนกับรสชาติชีสข้นๆนะคะ อร่อยเลยค่ะ
โอ้โหอันนี้อร่อยมากกินยังกินยัง
ก็มาต่อใน part ขนมหวานนะคะ ตัวไอศครีมยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ อ่า โมจิลาวา มีครีมโบเล่เหมือนเดิม ก็มีพานาคอตต้า นี่เหมือนจะตัวใหม่ค่ะ coffee cream caramel ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะที่เล็งเอาไว้นะคะ มาการอง แล้วก็ special item ค่ะ ทรัฟเฟิลมาการองนะคะทุกคน ห้ามพลาดเลยนะคะ หอมมาก อร่อยมากๆค่ะ ก็อีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะคะ จะเป็นเรื่องของขนมหวาน ซึ่งมีการ collab กับตัวของเชฟเจมส์จากเจมส์บูลองเจอรี่ค่ะ แต่ละ week นะคะ ก็จะมีขนมที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ อ่า อย่าง week ของเรานะคะ เป็นตัวทาร์ตเลตคาราเมลค่ะ ถ้าจะให้บรรยายนะคะ รสชาติก็อารมณ์เหมือนกินเฟอเรโร่ค่ะ หวานๆ อร่อยค่ะ แล้วก็พิเศษในช่วง Soft Opening นี้เท่านั้นนะคะ มีชีสเค้กจากเชฟไฮเคิลโจฮารินะคะ รสชาตินุ่ม แน่น ละมุน หวานกำลังดี ต้องมาทานกันให้ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ที่หนึ่งในใจตลอดกาล ขนมโคค่ะทุกคน ขนมโคนะคะ จะทำมาจากแป้งคล้ายๆแป้งบัวลอยอะค่ะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นมะพร้าวคลุกหวานๆนะคะ ลอยมาในน้ำกะทินะคะ ที่หอมแล้วก็หวานกำลังดี จะมีมะพร้าวนะคะ ชิ้นหนาๆค่ะ โรยมาด้วย ทุกอย่างลงตัวค่ะ ทำได้ดีมาก ไม่เคยมีครั้งไหนที่เรากินแค่ลูกเดียวค่ะ ดังนั้นอัดมาเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ยังกินไม่ครบทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่ากินไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ ยกธงขาวยอมแพ้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมากินรอบหน้าค่ะ ทานเสร็จแล้วค่ะ เรามา summary กันนิดนึงนะคะ สรุป part serving station เนี่ยเราทานไปครบทุกอันเลยค่ะ ยกเว้นผักขมอบชีสที่หาไม่เจอนะคะ อันนี้นะคะ โซน a la carte station ค่ะ สรุปก็คือทานไปได้แค่เท่าที่วงเท่านั้นนะคะ มีที่พลาดไปคือสเต็กเนื้อออสเตรเลียกับสเต็กหมูซอสทรัฟเฟิลอะค่ะ เพิ่งมาดูทีหลังแล้วก็รู้สึกว่าเออน่าเสียดายจัง อีกอันที่พลาดก็คือซูชิเนื้อออสเตรเลียวากิวที่ทุกคนเอามาถ่ายรูปกันค่ะ อันนี้พลาดมาก แต่ว่าก็ทานไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ ในส่วนของราคานะคะ net price เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งสามห้าเก้า ซึ่งขึ้นมาจากเดิมเนี่ยที่ เก้าเก้าเก้า แล้วก็บวกแวตเป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า นะคะ เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาท ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็คิดว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะคะ เพราะว่าของที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็เยอะมากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยราคาที่มันแอบสูงอยู่อย่างเงี้ยก็อาจจะมากินได้น้อยลงค่ะ ใครที่กดดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับใครที่อยากจะไปลองทานกันนะคะ ก็อันดับแรกคือแอดไลน์เขาไปก่อนเลยค่ะ พอกดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีให้เลือกว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ พอกดเข้ามาค่ะ มันก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบเลยค่ะ อย่างของเราเนี่ยเราเลือก Copper Buffet หนึ่งสามห้าเก้า นะคะ แต่จริงๆก็คือจะมีแบบ Premium Menu มีแบบ Add Caviar ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ราคาก็จะเพิ่มเพิ่มไปนะคะ อ่ะ พอเราเลือกเสร็จปั๊บ เราก็มาเลือกว่าเราจะเอากี่คน หลายคนบอกว่าจองไม่ทันเลยค่ะ แต่ว่าอย่างของเราเนี่ยก็คือลองกดเข้าไปเล่นๆ แล้วมันดันมีวันว่างขึ้นมาพอดีนะคะ แล้วก็ถึงตรงนี้ก็เลือกเวลาที่จะไปค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะ แล้วก็เลือกแบบที่เราจะทานนะคะ ใส่ชื่อใส่เบอร์โทร แล้วก็ชำระเงินค่ะ มีวิธีชำระหลากหลายแบบเลย ชำระบัตรเครดิตก็ได้ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ค่ะ สุดท้ายแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ